ครับเดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูงานอัปเกรดเทอร์โบนะรถคันหนึ่งMazda 2 Diesel คันนี้คือลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าแก่นานและ 3-4 ปี พอดีเทอร์โบเขามีอาการเสียทีเนี้ยเขาอยากจะอัปเกรดเทอร์โบมาเดี๋ยวมาดูงานเทอร์โบที่ทำนะงานเทอร์โบที่ทำเนี่ยก็จะมีท่อกรองใหม่นะครับดัดทรายที่ร้านผมเนี่ยจะไม่ได้ทำเป็นชุดสำเร็จไว้ให้เพราะว่าผมคิดว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นท่อดัดทรายท่อกรองท่ออินเตอร์ นะมีทำท่อระบายไอใหม่ นะครับนี่ท่อระบายไอใหม่ชุดเทอร์โบ เห็นไหมนี่ชุดเทอร์โบพร้อมหูหิ้วนะครับทำให้อย่างดีก็คือ อุปกรณ์พวกนี้คือเรา test ในรถแข่งมาแล้วว่ามันดีนะครับเพราะว่าเวลาเทอร์โบร้อนๆเนี่ยจะชอบเจอปัญหาเขาเทอร์โบแตกนะครับที่เทอร์โบแตกเนี่ยเพราะเวลามันร้อนแล้วเขามันยืดนะตัวเราก็ทำตัวหิ้วเทอร์โบให้ลูกค้าด้วยนะครับสเปคเดียวกับโรงงานมาตรฐานเดียวกัน ส่วนเรื่องเบรกกับช่วงล่างมาดู ก็คันนี้ลูกค้า รถแรงแล้วก็อยากเบรกดีขึ้นนะครับเราก็สนอง need ลูกค้าเป็นจานซ้อนร่องนะซ้อนร่องลาย AP เพราะว่าที่ผมลองมันเนี่ยคือจานซ้อนร่องลาย AP เนี่ยจะเบรกค่อนข้างดีเสียงไม่ดังฝุ่นน้อยนะครับบางคนเจอก็คือที่เป็นซ้อนร่องลายละเอียดละเอียดเวลาเบรกแล้วมันดังวืดวืดน่ะคือนั้นน่ะมันมาจากลายของจานนะครับตัวเบรกก็ใช้เป็น Pro Spec ของ Nexzter ช่วงล่างก็เป็น Tein Flex นะครับเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเพราะว่าลูกค้าคนนี้ เคยใช้โช้คอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วแล้วก็มันเก่าแล้วแหละ 4-5 ปีหมดอายุเขาก็เปลี่ยนมาลองใช้เป็น Tein Flex ทาง FEELIQ เนี่ยก็เป็นตัวแทนโช้ค Tein เหมือนกันนะครับแล้วก็สายเบรก เป็นสายถักของเฮลนะครับสายถักเฮลนี้มาตรฐานแน่นอนเพราะว่าหัว fitting นะเป็นหัว ย้ำจากเครื่องโรงงานไม่ได้เป็นย้ำแบบใช้มือขันนะครับยังไงก็อยู่ปลอดภัย ก็ประมาณนี้ถามว่าแรงม้าที่ได้นะก็ขึ้นอยู่กับ boost เลยจะเอาตั้งแต่180หรือ200ก็ได้นะครับสเปคนี้สบายๆแต่ว่าถ้าเกิดจะแรงเกิน180เนี่ยก็แนะนำให้มีมะนาวมิเนียมลูกนึงก็จบเลยคันนี้เดี๋ยวลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆ